Let's go.
Let's go คือดีมากเลยเนาะ มีลิฟต์สำหรับจักรยานด้วยอ่ะ ดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นจักรยานเล่นเนาะ ไปแล้วนะ Let's go อาชา
Let's go.
Let's go.
สวัสดีค่ะ อ้อยซังฮิดากะซัง in Japan นะคะ วันนี้เราก็จะปั่นจักรยานไปซูเปอร์นะคะ ไปซูเปอร์เอสปอร์ตกันค่ะ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนี้นะคะ ตามทางถนนนี้นะคะ ถนนก็โล่งดีมากเลยนะคะ ก็จะเจอแก๊งจักรยานเป็นระยะระยะด้วยนะคะ สนุกดีนะคะ อาจจะร้อนนิดนึง ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะจัดระเบียบดีมากเลยนะคะ มีลิฟต์สำหรับจักรยานด้วยค่ะ อ้อยซังชอบมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าปั่นมาตามสะพานนะคะ แล้วเราจะลงไปที่ชั้นล่างค่ะ เขาจะมีลิฟต์ให้สำหรับจักรยานเลยนะคะ แต่พอดีฮิดากะซังไม่อยากเบียดนะคะ เขาเลยจูงลงบันไดค่ะ คุณฮิดากะก็ลงบันไดมา